ครับสวัสดีครับวันนี้มีต้นไกรใบแดงมานำเสนอ ผู้ใดที่ชื่นชอบการทำบอนไซ อยากจะนำไปสร้างบอนไซก็ ทักมาได้ครับต้นนี้ เป็นทรง ไม้ ต้นเอี้ยว เอ็นชายครับ ทรงเอ็นชายต้นเอี้ยวต้น ทรงลีลาครับทำได้หมดครับหรือจะทำเป็นทรงต้นก็ได้ครับแล้วแต่ฝีมือใครจะทำยังไงครับก็ ดัดเข้าลวดดัดไว้แล้วครับ ก็ หยิกงอก็ สวยครับ โคนก็ สวยอยู่ครับ สนใจก็ทักมาได้ครับอยากจะนำไปสร้างเป็นบอนไซต่อ ต้นนี้เปิดที่500 บาทรวมส่งครับ สนใจก็ทักมาได้อยากจะนำไปสร้าง ไกรใบแดงครับ เวลาลิดใบออกใบก็จะแดง ครับสนใจก็ทักมาได้ครับ ทรงบัณฑิตทรง อินชัย ทำได้หมดครับ ใครนำไปสร้างก็แกะลวดออกครับ รู้สึกว่าจะอมลวดแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกันครับการอมลวดจะทำให้ไม้เมื่อ เต่งขึ้นมา สร้างเปลือกขึ้นมาหุ้มก็จะทำให้ไม้ใหญ่ เปลือกมีอายุครับ ครับทักมาได้ครับ500 บาทรวมส่งเท่านั้นครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ